เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Honeyland ก่อนในเลยคลิปนี้ ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อน กับมิวรับสำหรับเกมมือถือสายฟรีก็เล่นได้ใน chain ตัวของ Solana วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูในเรื่องของการ earn เกมนี้กันนะครับ ก็เกมนี้นะครับจะใช้เหรียญเป็น เอช เอ็กซ์ ดี นะครับ ราคาเหรียญตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ ราคาเหรียญเคยสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท ถ้าผมจำไม่ผิดเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ มันฟื้นขึ้นมานะ จากราคาไม่ถึงบาทนะครับ จนเด้งขึ้นมาเลย เพราะว่าเกมนี้ถ้าเรามีวิธีการเล่นหรือเรามีแนวทางที่ดีอ่ะ เพื่อนๆเกมนี้มันสามารถ earn เงินให้กับให้กับเราเยอะมากนะครับ ส่วนตัวผมยังเป็นสายฟรีอยู่นะ แล้วก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ สไตล์เกมจะคล้ายๆตัวของ Alien World นะครับ หรือว่าเป็นการขุดเหรียญนะ โอเค เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้ปล่อยขุดไป reward เพื่อนๆเห็นไหมครับ ผมยังไม่ได้เก็บเลย ตรงนี้มันก็จะมีแนะนำในเรื่องของการสอนถ้าเพื่อนๆเข้ามานะครับ ส่วนตัวของผมอ่ะ เล่นไปก่อนหน้าแล้วนะครับ ก็มันจะมีอีเมลหลักด้วยนะครับ แต่อีเมลหลักเนี่ยผมจำไม่ได้นะ อันนี้คือการผสมพันธุ์นะครับ ก็โอเคนะครับ เลือกราชินีนะครับ เรามีหนึ่งตัวฟรีอยู่แล้วนะครับ นี่จะมีเลเวลบอกด้วยนะ ก็กดนะครับเป็นตัวที่สามนะครับ แล้วก็ add ในเรื่องของตัวตัวไปนะครับ กดฟรีไปเลย ตรงนี้ก็จะผสมพันธุ์นะครับ แล้วก็จะได้ในเรื่องของตัวผึ้งมา เกมนี้ผึ้งเรายิ่งเยอะนะครับ เราจะสามารถ earn ตัวของเหรียญ เอช เอ็กซ์ ดี ได้เยอะนะเพื่อนๆ โอเคนะครับ อันนี้ผมได้ตัวของ Gen C มา ก็อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็ mission แล้วก็ตัวของอายุถือว่าใช้ได้เลย อายุจะมีทั้งหมด เก้าสิบ วันนะถ้าผมจำไม่ผิด เราสามารถ เพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะครับ ในการ breed เห็นไหมครับ อันนี้จะเขียนว่า Infinity จริงๆ ตัวของราชินีเนี่ยเราสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาได้อีก แล้วก็ฟังก์ชันตรงนี้นะครับอ่ะก็เมื่อกี้มันจะเป็นสอนนะครับ เพราะว่าผมอะเลเวลสามพอดี อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ว่าผมมาเคยเล่นมาก่อนหน้านั้น แล้วก็เคยรีวิวไปแล้ว เพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ แต่ตอนนี้มันสามารถ earn ได้นะครับ ผมก็เลยไม่สามารถตั้งเป็น Bank Parin ได้นะครับ เป็นชื่อ บี พี Bank ถ้าใครเล่นเกมนี้สามารถ add ขึ้นมาได้นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมจะจัดอยู่ใน tier ของเกมหาตังค์นะครับ แล้วก็จะจริงจังอีกหนึ่งครั้ง รู้ว่าไม่รู้ว่าจะจริงจังหรือเปล่านะครับ ต้องดูก่อนว่ามีเวลาหรือเปล่านะ โอเคนะเพื่อนๆก็ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีร้านค้า ตรงนี้ร้านค้านะครับ เพื่อนๆสายเติมนะครับ ก็สามารถมาซื้อผึ้งในตลาดได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของบีบีนัมด้วยนะครับ จริงๆมันเป็นแพลตินัมนะเพื่อนๆ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ ถ้าซื้อแล้วมันจะไม่ขึ้นแบบนี้ แล้วก็จะมีในเรื่องของการเติมโดยที่จะเป็นกล่องสุ่มนะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญตัวของเหรียญ H เหรียญมันก็เรียกยากจริงๆนะ <laughs> เหรียญ เอช เอ็กซ์ ดี นะครับ ก็อ่ะตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ก็จะมีแพ็คต่างๆ มีอาวุธในการใช้นะครับ เพราะเกมนี้จะมีในเรื่องของการเก็บเกี่ยว แล้วก็การออกล่านะครับอ่ะตามนี้เลยนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ จะเป็นตัวของตลาดขายผึ้ง ตรงนี้เราสามารถเอาผึ้งมาขายได้ ก็ตัวที่จะขายได้จะต้องเป็นตัวที่ไม่ฟรีนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า ตัวของที่ผมมีขายได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้วย แต่ผมเอ่อเอาตามประสบการณ์จริงๆตัวฟรีน่าจะขายไม่ได้นะครับ แล้วก็จะหาเหรียญได้ ตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถดู status ในการหานะครับ reward ต่างๆนะ แล้วก็ มีเรื่องของการ earn นะครับ ว่าจะให้ในการ earn เท่าไหร่นะครับ มี lucky พวก status พวกเพิ่งซื้อเนี่ย status มันจะโหดครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ราคาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราต้องการ queen แบบไหนนะครับ เพื่อไปผสมพันธุ์ได้ตัวลูกออกมาดีนะครับ ก็สำหรับใครที่ซื้อก็จะสามารถบีบนะครับ หรือผสมพันธุ์ตัวขายได้เช่นกัน โอเคนะเพื่อนๆฟังก์ชัน แล้วก็ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นในการสุ่มตั๋วสุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจ ก็ข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค มาต่อนะครับ จะเป็น reward นะครับ reward ผมจะได้จากตัวของการเก็บเกี่ยวแล้วก็ฮัน hunter นะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถกด claim อ่ากด claim นี่เลยนะครับ claim all ไปได้เลย แต่ถ้าเพื่อนมาดูนะครับ ก็จะเห็นนะครับในเรื่องของตัวเหรียญที่ผมจะ drop ออกมา สไตล์เกมนี้นะครับ จะคล้ายๆในการเล่นตัวของ Alien World นะครับ ก็จะมีระยะเวลาตัวของ land นะครับ นี่เพื่อนจะเห็นว่า land ไหนที่มันให้ได้เยอะ ไอตัวนี้ status ผมดีนะครับ เนี่ยตัวที่ใส่หมวก มันก็จะทำทำให้เราได้เหรียญเยอะขึ้นนะครับ นี่ตามเหรียญที่เราเห็นเลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้กด claim all ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้เสียทรัพยากร แล้วเราผมได้มา ศูนย์จุดศูนย์หก เห็นไหมครับ ก็อ่ะตามนี้เลยนะครับ นี่มันก็จะสะสมขึ้นมา แล้วทีนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโบนัสด้วย ก็จะเป็นตัวของ spin นะครับ สุ่ม หนึ่ง วันสุ่มได้ หนึ่ง ครั้งนะ ถ้าโชคดีได้ผึ้งนะครับ ถ้าโชคร้ายก็ได้ของพวกนี้นะครับ เอาไว้เอ่อเอาไว้เล่นมินิเกมนะครับ ก็เกมนี้มีมินิเกมด้วยอ่ะเดี๋ยวเพิ่มเสียงให้ก่อน โอเคนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัว quest ตัว quest นี้ก็จะเอ่อจะได้ไข่ด้วยนะครับ มันจะมีเหมือนกับว่าให้เราผสมพันธุ์อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถดู quest เพิ่มเติมได้ ต่อไปก็จะเป็น lab นะครับ lab ตรงนี้ก็อย่างที่เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นมันสอนแล้ว ตรงนี้ถ้าผมมีไข่ผมก็มาฟักได้อ่ะอันนี้ผมมีอยู่สองฟองฟักไปได้เลยนะครับ ฟักฟรีนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเรามีผึ้งเยอะเท่าไหร่เราก็สามารถหาเอ่อผึ้งได้เยอะนะครับ หาจำนวนตัวของเหรียญได้เยอะมากขึ้นนะ แต่ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ สายฟรีอ่ะเราสู้กับสายเติมไม่ได้อยู่แล้ว เพราะ status ผึ้งอ่ะมันกาก อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวผมมาดูพามาให้ดูนี่นะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวนี้คือสีม่วงอ่ะดี status ดีมาก แต่ lucky น้อยไปหน่อยไอตัวนี้เอาไว้ล่าได้ดี ป้องกันได้นะครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็กดตามมันบอกก่อนนะครับ มันก็ยังสอนเราเหมือนเดิม เพราะว่าหนึ่งเลเวลผมยังน้อยอยู่นะครับ อ่ะ อันนี้มันให้เราทำอะไรนะครับ อ่ะ เลือกตัวละคร อ๋อ อันนี้นะครับ ที่มันสอนตรงนี้มันจะเป็นในเรื่องของการ boost นะครับ การ match กันพอดี เห็นไหมครับ เพื่อนๆ เห็นเห็นตัวของอ่ามอสไหม เออ นะ ก็นี่มันจะฟังก์ชันมันจะตรงกันพอดีนะครับ นี่ให้เก็บเกี่ยว อ่ะ ส่งไปเลย ก็มันจะส่งไปแบบนี้นะครับ อันนี้คือส่งไปเก็บเกี่ยวนะครับ ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับ land นะครับ ว่า land เนี้ยที่เรามาส่งเนี่ยระยะเวลาเท่าไหร่ เพื่อนๆจะเห็นว่า สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็อัตราการ drop เนี่ย อันเนี้ยต้องมาดูครับค่าเฉลี่ยว่ามัน drop ได้เท่าไหร่เราสามารถส่งเพิ่มเติมได้นะครับจะดูในเรื่องของตัวค่าฟรีเป็นหลักของผมอะเกมนี้ผมยังไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะครับหรือว่ายังไม่ค่อยเซียนอันนี้ก็ต้องถ้าใครที่เล่นเซียนแล้วก็สามารถมาบอกใน Discord ก็ได้นะครับว่าเออแบบวิธีการเล่นมันเป็นแบบนี้หรือว่ามันได้เหรียญแบบนี้นะครับก็นี้ก็ ลองมาบอกกันได้นะส่วนตัวผมจะไป land ที่ผม เพิ่งได้ตัวของเหรียญเยอะเมื่อกี้นะครับตัวนี้มันตัวนี้ status มันดีมากเออ boost ด้วยนะครับเห็นไหมจะ boost ขึ้นมานะครับก็วิธีการส่งนะครับเราก็จะเลือกตรงนี้นะนี่เราจะให้มันไปเก็บเกี่ยวนะครับก็เลือก status ได้ อืมลองดูว่า status อะไรมันบวกนะครับบวกมันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เราก็ดูตัวที่มันเยอะที่สุดนะครับอันนี้โอเคนะครับ แล้วก็ยังล็อกอยู่นะครับเห็นว่ามันส่งไปได้เยอะมากนะครับมันล็อกอยู่เพราะเรายังไม่เป็นแพลทินัม <laughs> อ่ะส่งไปก่อนนะครับแล้วยังมีตัวว่างอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะ ออกล่าเพื่อนๆก็เก็บเกี่ยวได้เลยนะครับก็หาตามโซนไป นะครับมันจะมีโซนแนะนำจะมีแบบอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็แต่ละผึ้งเออแต่ผึ้งแต่ละตัวเนี่ยจะมีบอกด้วยนะครับว่าเออ land เนี่ยมันจะเป็น land แบบไหนเพื่อนๆเห็นไหมครับอันนี้จะขึ้นสีม่วงแปลว่าเอ่อ land land ตัวเนี้ยนะครับค่าเฉลี่ยมันจะดีมากจริงๆมันก็ม่วงหมดนะเออเท่าที่ผมเห็นนะครับเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวสีม่วงมันจะเป็นอ่าตัวของพื้นที่นะครับสีม่วงนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของอ่าทะเลสาบอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองไอ้ตัวนี้ให้ดูผมยังไม่มาเคยเคยมาขุดที่นี่นะอันนี้ก็เดี๋ยวจะขุดให้ดูเลยนะครับ เราก็หาตัวที่มันบวกค่า status นะครับแบบนี้นะที่มัน match กันนะนะครับถ้าไม่อ่ะอย่างไอตัวเนี้ย match อยู่ตัวเดียวนะครับเราก็ส่งไปแค่ตัวเดียวพออ่ะอันนี้ผมยังไม่ได้เลือกอ่ะโอเคมันต้องเลือกก่อนนะครับเลือกก่อนนะ เอ่อ อ่าไม่ได้ไม่ได้ อ่ะไม่ได้ไม่ได้อันนี้ส่งไม่ได้อ่ะกลับก่อน เลือกใหม่ เราต้องเลือกใหม่นะครับตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัวที่ดีที่สุดกาบาทออกไปก่อน มันต้องเอาตัวที่บวกนะครับนี่ตัวนี้บวกนะครับกดหันไปแล้วก็ส่ง อ่าแลนไม่ได้นะครับ อืมทำไมไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราลอง อ่าอ่ะเดี๋ยวเราลองหมดดู ไม่ได้นะครับแลนนี้ไม่ได้ถ้ามันขึ้นอย่างนี้คือไม่ได้นะผมก็ไม่แน่ใจนี่คือคือมันคืออะไรนะแต่ก็อ่ะมันไม่ได้เราก็อย่าไปฝืนอ่ะอย่าไปถือฝืนกฎธรรมชาตินะครับแล้วก็หาไปเรื่อยๆ อ่าอันนี้นะครับห้านาทีนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองอันนี้ดู อันนี้ไม่ได้เลยสักตัวนะครับอันนี้ไม่ได้เลยโล อ่าอ๋อ อี เอ็กซ์ อันนี้ใช้ตัว อี เอ็กซ์ ครับ อี เอ็กซ์ หมดเลย มันมีด้วยเหรอ ไม่เคยเจออันนี้ผมไม่เคยเจอ อ่าเราลองเลือกไปก่อนนะครับ อ่าไม่ได้ ก็คงจะต้องกลับมาที่โซนนะครับนี่คนคนที่จะมากลับแถวๆนี้ เออเอาตรงที่มันให้มันแนะนำแล้วกัน อ่ะเราเราลองดูก่อน ว่ามีตัวไหนบวกไหม ไม่มีเราก็ส่งไปได้เลยนะครับอ่ะนี่เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว อ่ะ ผมจะเก็บเกี่ยวหมดเลยนะแล้วกันนะครับ เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว โอเคต้องการเหรียญต้องการเหรียญ อ่ะอันนี้ต่อเลย น่าจะเหลืออยู่นะครับ Hunter ก็คือเราจะได้ของมาครับทรัพยากรแต่ถ้าเพื่อนไม่อยากไม่อยากเอาของอ่ะ ก็อันนี้ก็ได้ครับก็เลือกเก็บเกี่ยวไปนี่สองตัวเห็นไหม นี่เรากดอันนี้นะเรากดเก็บเกี่ยวนะมันก็จะเก็บเกี่ยวให้ครับ โอเคนี่แล้วก็ระยะเวลาก็ตามแลนเลยที่อย่างที่บอกนะครับเฉลี่ยให้หนึ่งชั่วโมงแล้วกันเพื่อนๆที่เราจะเข้ามาดู นี่นะครับก็ตรงนี้นะ นี่มันก็จะขึ้นอยู่นะครับนี่เราจะมีแลนขึ้นที่เราเก็บเกี่ยวอยู่จริงๆมันจะขึ้นนะเพื่อนๆมันจะขึ้นนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ทำไมมันไม่ขึ้น อืม นี่เราสามารถมาหาตรงนี้ได้ Hunter อันนี้ผมไม่ได้ออกล่าเลยนะครับจะเก็บเกี่ยวทั้งหมดเลยนะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของตัวเกม Honeyland ก็สำหรับถ้าใครอยากรู้รายได้นะครับก็ลองพิมพ์นะครับเนี่ยเมื่อกี้ผมได้ ศูนย์จุดศูนย์หก ใช่ปะอ่า ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่าประมาณเนี้ยนะครับยังไม่ถึงบาทเลยก็แปลว่าสายเติมเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เหรียญที่มากขึ้นเพราะว่า status ที่มันโหดขึ้นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ถ้าใครที่สนใจนะครับสนใจในเรื่องของอยากจะลองซื้อดูอันนี้ก็ต้องตัดสินใจเพื่อนๆดูก่อนนะครับเพราะผมไม่สามารถเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้จริงๆแต่ถ้าคลิปนี้วิวมันดีนะครับผมก็จะมาซื้อแพ็คให้ดูแล้วก็จะมาทำในเรื่องของตัว option นะครับในการเออ option full time ให้ดูเลยเออ full แบบ full ของผึ้งให้ดูเลยนะครับว่าต่อวันเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยกันนะครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์เยอะๆเพื่อเปิดการมองเห็นของคลิปนะครับเพื่อที่จะผมจะได้มาอัปเดตให้กับทุกคนดูแล้วก็ในเรื่องของการถอนหรืออะไรเนี่ยผมใช้กระเป๋านะครับเป็นตัวของ Solana นะครับถ้าเพื่อนๆตอนล็อกอินมันจะมีกระเป๋านี้อยู่เดี๋ยวพามาดู กระเป๋านี้นะครับนี่กระเป๋าตัวนี้นะจะเป็นรูปอย่างนี้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจก็ดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเกมไปข้างล่างนะครับค้นหาได้ง่ายแล้วก็ลองเข้ามาเล่นเป็นสายฟรีไปก่อนขุดเพื่อนๆไปก่อนก็ได้นะครับเล่นฟรีไปก่อนก็ได้ไม่ต้องเติมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า